สวัสดีครับ กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เรามารื้อรถ อือ ไหน อือไม่ออก แน่นจังวะ อื้อหือ โอ้โหดินเต็มเลย เฉลยมาก อือ สีโบหลุดออกมาด้วยไหมเนี่ย อู้ <laughs> สีรถหลุดเลยโอ้ย ชิบหาย ไม่น่าเลย สงสัยจะได้ใส่กลับคืนครับเพราะว่า ซื้อตัวเล็กมา ฝั่งนี้ เฮ้ยมันจะรอดไหมเนี่ย ถ้าฝั่งนี้สีหลุดก็น่าจะได้ใส่ตัวนี้คืนครับ ผมซื้อแบบตัวเล็กมานะ ก็จะใส่เป็นอันเล็กให้มันดูคลีนคลีนครับ แต่ว่าดึงออกมาสีหลุดเลย สาม เอ็ม แปะมาประมาณปีเป็นปีอ่ะ ก็เลย หลุดง่ายจัดสี หลังจากที่เราแกะออกมาทั้งสองฝั่งนะครับ ผลเป็นว่า ซวยครับซวยจัดเลย น่าจะ นี่ครับ สีลอกครับ แล้วก็สีพองครับดู นี่ เห็นไหม น่าจะเป็นผลจากการที่ดินมัน ดินมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วทีนี้มันน่าจะกัดสีครับ มันน่าจะแบบข้างในน่าจะเป็นเริ่มเป็นสนิมนะครับ ครับ แต่ตรงนี้ยังไม่เป็นไรนะเป็นแค่ช่วงตรงนี้นะครับนี่ ฝั่งนู้นก็เป็นนะตรงนี้ สวยแท้เนาะ ดูฝั่งนี้ กะว่าจะใส่มือเปิดเล็กๆหน่อยฝั่งนี้สีไม่ลอกครับแต่ว่า พองเหมือนกัน โอ้ใครที่ใส่ ปิดตัวเนี้ยงานงานไทยไม่รู้ว่างานนอกเป็นไหมนะแต่งานไทย ผมก็ปิด สาม เอ็ม อ่ะปิดนี่นะหมดเลยตรงนี้แล้วก็ แต่มันก็ยัง ดินเข้าอยู่นี่แกะดูบ้างนะครับ เริ่มแล้วครับนี่อันนี้ปีหนึ่งนะปีหนึ่ง โอ้โห ปีหนึ่งนี่ สีเกือบหลุดละถ้าแกะช้ากว่านี้ประมาณอีกปีหนึ่งน่าจะหลุดเลยแหละเนี่ยสี <laughs> แต่ก็ฝั่งนี้น่าจะใส่ได้นะ เดี๋ยวลองเอามาเทียบดูว่าถ้าใส่ไปแล้วอ่ะ ผมกลัวตรงนี้ไม่สวยไงแต่ผมก็จะเก็บอันเก่าไว้ เพราะว่าเวลาที่บางทีอ่ะ ถ้าใส่ไปแล้วมันเบื่อเบื่อเรา ก็อันเก่ามาใส่ได้นะครับแบบปิดรอยนะครับ แกะดูกันบ้างครับนี่ ดินผมว่ามันน่าจะเข้าช่วงนี้แหละเนี่ยช่วงเนี้ยเพราะว่าเรา เราแปะเราไม่ได้แปะ สาม เอ็ม นะครับแล้วเราก็ไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับ ดินบวกน้ำก็กลายเป็นมันหมักอยู่ข้างในนี้ก็ เป็นสนิม นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นชุดมือเปิดเมกาชุดเล็กนะครับนี่ มาครบเซตเลยครับ โอ้กระบะ <laughs> เป็นสนิมหมดแล้วเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูว่า มันจะสวยไหมถ้าเราใส่ไป หาที่วางก่อน <laughs> เสียดายมากเลยถ้าสีผมไม่ไม่เป็นอย่างเงี้ย มันมันจะได้สวยกว่านี้นะครับ นี่ ครับเอาเลยครับ นี่ โอ้โหอย่างหล่ออะ ใส่มือเปิดเล็กไปก็ คลีนกว่าเดิมแต่ว่าเสียดาย ฝั่งนี้ใส่ไม่ได้ครับลองใส่อันเดิม <laughs> เสียดายมากเลยอุตส่าห์ซื้อมา ซื้อมาตั้งเจ็ดร้อยกว่าบาทเอ้ยใส่ไม่ได้ หล่อเลยแล้วกันนะครับ นี่ โอ้สวยกว่าเดิมเยอะ เราก็เอาไอ้ครอบเลสมือปิดมาปิดอีก งามเลยครับ แต่ฝั่งนี้ผมว่าน่าจะใส่ได้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นแค่ สีพองเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเช็ดรอยนี้ออกให้หมดก่อน เนี่ยเช็ดก็น่าจะออกแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะลองติดดู <laughs> วิธีติด สาม เอ็ม ให้อยู่นะครับ นี่เห็นไหม อ่า ขอบมันสูงสูงกว่านะครับ นี่ สูง เราต้องแปะ สาม เอ็ม เพิ่มอีกครับ เพื่อที่จะให้ สาม เอ็ม มันสูงกว่าขอบนะครับ นี่ บางชิ้นงานนะ เราก็ จะต้องแปะเพิ่มนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตอนผมติดเสร็จเลยแล้วกันนะ นี่ อืม ถ้าไม่สวยก็แกะ <laughs> แล้วก็ขายต่อ <laughs> แต่ก็น่าจะสวยอยู่นะครับ เพราะว่าผมชอบตัวนี้มันคลีนดีนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ตัวนี้ บางทีผมก็อาจจะขายต่อนะ นี่แหละขาย นะครับ เพราะว่าน่าจะได้ใส่อันนี้แหละ มัน เป็นรอยครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะติดอันเดิมกลับไปแล้วกัน นะครับ ดูดีอยู่นะ <laughs> ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่คงยังไม่ได้ใส่หรอกนะ น่าจะแกะออกคืนนะครับ แค่ใส่ลองดูเฉยๆนะครับ รออยู่ มือจับประตูเล็ก มองไกลๆหล่อครับ แต่ว่า <laughs> มาดูใกล้ๆนี่ เห็น เห็นรอยนะครับ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ติดแน่นอยู่นะครับ เนื้อไอชิ้นงานเขามัน มันสนิทนะครับ มันไม่เหมือน ถ้าเป็นบางชิ้นงานมันจะ มันจะอ้าบ้าง มันจะไม่สนิทบ้างนะครับ อันนี้มันจะแค่ไม่สนิทแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยากให้ติดดีก็เอากาว สาม เอ็ม นะครับ แปะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันจะติดอยู่เลยครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้ตัวติดที่กดก็ เอ่อ มัน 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 มันไม่ใหญ่เกินนะครับ พอเวลาเรากดอะ มัน มันจะไม่ติด มันจะไม่ติดร่องนะครับ บางตัวนะครับ มันใหญ่เกิน เวลาเรากดไปมันจะติด มันจะติดแล้วทีนี้ตัวนี้มันจะไม่ออกมานะครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่นี่คือมันก็ ปิดปกตินะครับ นี่ครับ บางตัวมันจะติดอยู่อย่างนี้ครับ นี่ นี่ นะครับ แล้วมันจะไม่ออกมานะครับ ทรงยุ่นนะครับ แปลกตาไปอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะเอาอันเดิมใส่นะครับ เพราะว่า อันนี้มัน มันเห็นรอยนะครับ ก็จะบางทีก็อาจจะ ขายต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่แค่ข้างเดียวก่อน ฝั่งนู้นไม่ใส่หรอก ฝั่งนู้นใส่อันเดิมนั่นแหละ <laughs> อ่ะโอเคครับ เรียบร้อย เป็นไงครับ สนใจก็ติดต่อผมได้นะ มีช่องทางการซื้อครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ อันเก่าผมมันต้องเจาะนะครับ เพราะว่ามันไม่สนิท แต่อันนี้คือนี่ครับ อย่างอยู่เลยครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ มันเป็นเหมือน น่าจะเป็นงานของ น่าจะเป็นเกรดดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ของร้านบอไหลนะ ตัวนี้ใช้ดี เหมือน เอ่อ ปิดน่องครับ ปิดน่องเลด ผมก็ซื้อของร้านบอนะครับ ก็ ติดสนิทดีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ไม่ออก <laughs> แน่นแน่นแน่นโอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ